ค่ะสวัสดีลูกค้าและคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ กลับมาเจอกับหนูเล็กที่ช่องหนูเล็กรถมือสองนะคะ เราอยู่กันที่เดิมนะคะที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะสำหรับวันนี้นะคะโปรโมชั่นนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ ตลอดอายุสัญญานะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดที่เครดิตดีก็ฟรีดาวน์กันไปเลยเช่นกันนะคะ โปรโมชั่นรถสไลด์ส่งฟรีถึงหน้าบ้านยังมีอยู่นะคะ ถึงวันที่ สิบสอง เมษายนนี้เท่านั้นนะคะ ลูกค้า ถ้าพลาดครั้งนี้คือไม่มีอีกแล้วนะคะ โปรโมชั่นดีๆแบบลูกค้าท่านใดนะคะ
นี้นะคะ
ที่สนใจอยากจะมองหารถครอบครัวขนาดใหญ่นะคะ รถ รถ เอส ยู วี นะคะ เจ็ดที่นั่งนะคะ พลาดไม่ได้เลยนะกับคันนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นคันที่เข้ามานะคะ ไม่มากนะ เพราะเป็นตัวหน้าแชมป์ โฉมหน้าแชมป์นะคะ ลูกค้าตามหาเข้ามาเป็นจำนวนมากนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ เป็น Toyota Fortuner สองจุดห้า วี นะคะ ตัว วี เอ็น Turbo นะ คันนี้เป็นขับ สอง ปี สองพันสิบห้า นะคะ เปิดขายราคากันอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เลขไมล์ของเขาอยู่ที่ สองแสน ต้นๆเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อหนูเล็กเข้ามาได้เลยนะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด เก้า สอง แปด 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 เบอร์นี้สามารถแอดไลน์เข้ามาได้สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของตัวรายละเอียดรถคันนี้กันบ้างนะคะ ว่ารายละเอียดของเขาเป็นยังไงนะคะสำหรับคันนี้โฉมหน้าแชมป์นะคะ ตัวกระจังหน้าได้เป็นโครเมียมเต็มๆแบบนี้ไปเลยนะคะ นี่ แน่นๆเลยนะ มากัน สี่แถว ห้าแถวกันเลยนะคะสำหรับดวงไฟลูกค้าได้เป็นดวงไฟโปรเจคเตอร์เลนส์นะคะ สวยงามนะคะ ไฟสูงส่องสว่างเนี่ยยามกลางคืนไม่ต้องห่วงเลยในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ แล้วก็ด้านหน้าด้านล่างนะคะ ได้ไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็มีการตกแต่งด้วยโครเมียมรอบๆดวงไฟแบบนี้นะคะ นี่ โฉมหน้าแชมป์นะคะ เป็นโฉมหน้าที่หาค่อนข้างยากในท้องตลาดนะคะ ลูกค้าเข้ามาแค่คันนี้คันเดียวเท่านั้นปี สองพันสิบห้า นะคะ รายละเอียดของรถนะคะ คันนี้เป็นสีดำนะคะ ลูกค้าจ๋าท่านใดมองหาสีดำพลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับซุ้มล้อนะคะ ก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ ตัวล้อแม็กนะคะ ล้อเดิมๆจากโรงงานนะคะน็อตหกรูสำหรับคันนี้เนี่ยลูกค้าจะได้ ยางนะคะ เป็นยางของ Bridgestone นะ รหัสของยางจะเป็นรหัส สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะคะ คันนี้เนี่ยสัปดาห์ยางของเขาเป็นสัปดาห์ที่ ห้าสิบเอ็ด ปี ยี่สิบ เป็นยางปลายปลายปีนะคะ ตัวยางเนี่ยใช้งานได้อีกยาวๆนะ พวกโช้คนะคะก็เดิมๆนะคะจากโรงงานเลยนะ คันนี้เก็บรายละเอียดพร้อมขายเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลยค่ะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ยอดเต็มๆล้นๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ กระจกมองข้างนะคะ ก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวที่ติดข้างกระจกนะคะ ราวบันไดเป็นสีดำเช่นกันค่ะ คันนี้สีดำดุดันทั้งคันเลยนะ ภายในก็เรียบหรูนะ ในส่วนของมือจับเปิดกระโปรงนะคะ เป็นโครเมียม ทั้งอันนะคะ ของเขาเป็นกุญแจรีโมทแบบเสียบแบบนี้นะ ลักษณะของ มือจับเนี่ยเขามีการตกแต่งด้วย ตัวโครเมียมมาให้ด้วยนะคะ เป็นตัวกันรอย เวลาที่ลูกค้าเปิดประตูเนี่ยจะได้ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ของตัวรถนะ ตัวกระจกนะคะ ก็เป็นกระจกเดิมแท้จากโรงงานเลย คันนี้มีการติดคิ้วกันสาดมาให้แล้วนะคะราวด้านบนนะคะ ก็มีร่องรอยการใช้งานนะคะ นิดหน่อยนะ นี่ มีร่องรอยบ้างนะคะ แต่ไม่มีผลต่อการใช้งานนะคะลูกค้า ลักษณะ ฝากระโปรงด้านหลังนะคะ คันนี้เนี่ยดวงไฟก็ได้เป็นดวงไฟกลมๆแบบนี้ไปเลยนะอ่ะ คันนี้เป็นตัว V นะคะ สองจุดห้า V วี เอ็น Turbo นะคะ ลักษณะของตัวอักษรเนี่ยอยู่ครบทุกตัวนะคะ ไม่หล่นหายไปไหนนะคะ คิ้วฝากระโปรงท้ายก็มาเป็นโครเมียมแน่นๆเลยนะ มีสลักนะคะ ตัวโลโก้ Fortuner อยู่ด้านล่าง ที่ปัดน้ำฝนใช้งานได้อีกยาวๆนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามมาให้พร้อมเลยนะ ประมาณนี้นะคะ รายละเอียดรอบๆคันนะคะ ลักษณะเดิมๆนะคะ สีเดิมไม่กลับสีแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่ามีการเก็บรายละเอียดในส่วนของร่องรอย รอยขนมงขนแมวเนี่ยเก็บรายละเอียดมาให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดภายในกันบ้างสำหรับคันนี้ภายนอกเป็นสีดำนะคะ และภายในก็คือสีดำทั้งคันเลยนะ เรียกได้ว่าคุมโทนดำทั้งนอกทั้งในนะคะ ลูกค้าจ๋านะ ในส่วนของ ฝาประตูนะคะ เขาก็เป็นฝาประตู part เดิมๆนะคะ พวกจุดเม็ดองเม็ดอาก็ยังเรียงๆกันสวยๆ ตัวขอบยางนะคะ ยังไม่เปื่อยนะ ใช้งานได้อีกยาวๆนะคะ ลักษณะดีเลยนะ มือจับนะคะ เป็นโครเมียมทั้งอันนะ แล้วก็เขามีการตกแต่งตัวพวกปุ่ม control ค่ะ ตกแต่งด้วยลายไม้เป็นลายไม้สีน้ำตาลออกดำๆนะคะ มีช่องสำหรับใส่ขวดน้ำให้หนึ่งช่องนะคะ รายละเอียดพวกหัวน็อตต่างๆ ก็เดิมๆนะ จากโรงงานนะคะ เดิมทั้งคันนะคันนี้ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะเข้ามาดูรถสภาพจริงนะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อเข้ามาหาหนูเล็กได้เลยนะคะ เบอร์ที่ทิ้งไว้ให้ด้านล่างนี้เลยนะคะ นัดวันเวลาเข้ามาดูรถกันได้นะอ่าในส่วนของตัวเบาะลูกค้าได้เป็นเบาะหนังไปนะคะ แล้วก็เป็นเบาะปรับเลื่อนไฟฟ้านะคะสำหรับฝั่งคนนั่งนะคะสำหรับฝั่งคนขับ พวกฟังก์ชันอุปกรณ์ต่างๆนะคะ อยู่ด้านนี้เลยนะ กระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ด้านซ้ายควบคุมเป็นในส่วนของเรื่องเครื่องเสียงวิทยุนะคะ ด้านขวาก็เป็นพวกบลูทูธรับสายวางสายต่างๆ คันนี้เป็นตัว Navigator ด้วยนะคะ ลูกค้า เชื่อมต่อบลูทูธได้นะ นี่ หน้าจงหน้าจอมีมาให้พร้อมนะคะสำหรับคันนี้ตัวแอร์ก็เป็นแอร์แบบออโต้ เป็นแอร์แบบดิจิตอลนะคะ เกียร์นะคะก็เป็นเกียร์แบบออโต้ขั้นบันไดนะคะ มีโหมดให้ลูกค้าเลือกได้เลยนะ ตามใจคันนี้ลูกค้าสามารถขับรถขึ้นคงขึ้นเขาได้สบายๆเลย เพราะเขาสามารถเปลี่ยนโหมดเกียร์ได้ บริเวณด้านบนนะคะคอนโซลอึ๊บก็เป็นสีดำทั้งคันมีแอร์แบ็กตรงนั้นให้หนึ่งจุดด้วยนะคะ และแอร์แบ็กตรงพวงมาลัยให้อีกหนึ่งจุด กล่องเก็บเอกสารนะคะ คู่มงคู่มือมีมาให้พร้อมนะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งผู้โดยสารเบาะนั่งแถวกลางกันบ้างนะคะ อ่า เบาะนั่งแถวกลางนะก็ กว้างๆเลยค่ะ แล้วก็ส่วนหลังคาเนี่ยวัดสัดส่วนลงมาค่อนข้างที่จะสูงโปร่งนะคะ นั่งกันยืดขาได้สบายๆนะคะ แล้วก็แถวกลางเขามีแอร์แยกมาให้ด้วยทั้งสองฝั่งเลยนะ ปรับ ปรับเองได้เลยตามใจชอบนะคะ ลูกค้าสะดวกสบายมากๆเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดในครอบครัวเนี่ยมีกันเยอะนะคะ แล้วก็ออกต่างจังหวัดกันได้ มาดูกันในส่วนของ ฝากระโปรงท้ายนะคะ โครงสร้างฝากระโปรงท้ายก็โครงสร้างเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ การันตีการันตีในส่วนของตัวโครงสร้างนะคะ คันนี้ไม่เคยโดนชนหนักพลิกคว่ำตีลังกาน้ำท่วมแต่อย่างใด หัวน็อตโครงสร้างเดิมแท้ทั้งคันสีก็ไม่กลับด้วยนะ สีเดิมๆเลยนะคะ สีดำดุๆทั้งคันแบบนี้สำหรับเบาะนะคะ ลูกค้าจ๋าถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้งานเนี่ย เขาสามารถปรับพับแล้วก็เอาขึ้นไปแขวนแบบนี้ได้เลยนะคะ มันเพิ่มพื้นที่ในการใช้สอยถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์ได้เลยหนึ่งคันนะคะ พอพับขึ้นไปเนี่ยพื้นที่ด้านล่างก็จะเรียบๆแบบนี้เลยนะ ด้านหลังหากมีผู้โดยสารนั่งนะคะ ก็มีแอร์ให้ด้วยนะคะ ทั้งสองจุด มีไฟนะคะ ด้านท้ายด้วยนะ ถือว่าเป็นรถคันหนึ่งที่อเนกประสงค์รถครอบครัว เอส ยู วี น่าใช้มากๆนะคะ สองจุดห้า ก็แรงๆเลยนะ ไม่ได้กินน้ำมันอะไรมากนะคะ ไม่เหมือนตัว สามจุดศูนย์ ในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันบ้างนะคะ คันนี้ขนาด สองจุดห้า วี นะคะ เป็นตัวเครื่อง ดี โฟร์ ดี นะคะ วี เอ็น Turbo นะคะ สำหรับคันนี้เนี่ยบอกเลยว่านี่ ตัวห้องเครื่องสะอาดมากๆนะคะ ทีมช่างมีการเก็บรายละเอียดทำความสะอาดสปาห้องเครื่องให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานนะคะ ตรวจสอบคุณภาพแล้วนะคะ ไม่มีรอยมันรอยเยิ้มของน้ำมันออกมาแต่อย่างใด สภาพโครงสร้างเดิมๆ ตัวเครื่องเดิมๆนะคะ ลูกค้าจ๋านะ อ่า ให้ลูกค้าดูรายละเอียดกันนะคะ คานหน้าก็ตรงๆนะ ไม่มีรอยคดรอยงอแต่อย่างใด ตัวปั๊มตัวรหัสเนี่ยยังคงอยู่นะคะ ลูกค้า ฝากระโปรงคันนี้ก็เป็นฝากระโปรงเดิมๆนะคะ เดิมๆเลยจากโรงงาน แผ่นฉนวนกันความร้อนยังอยู่นะคะ ตัวปั๊มโตโยต้ายังอยู่นะ สวยงามน่าใช้มากๆค่ะคันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะรีบติดต่อเข้ามาเลยนะ ถ้าช้าเนี่ยไม่อยู่รอแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้บอกเลยว่าเป็นคันที่น่าใช้นะคะ ราคาดีนะสำหรับคันนี้ สรุปรายละเอียดคร่าวๆอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Fortuner สองจุดห้า วี นะคะ คันนี้เป็นตัว วี เอ็น Turbo ราคาเปิดขายคันนี้นะคะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์ของเขาอยู่ที่ สองแสน ต้นๆนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อหนูเล็กเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด เก้า สอง แปด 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 เบอร์นี้เปิดให้แอดไลน์ด้วยนะคะสำหรับดอกเบี้ยคันนี้นะคะ สามารถใช้ดอกเบี้ยพิเศษเหมือนกับรถเก๋งได้เลยนะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นนะ ตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นส่งฟรีรถสไลด์ถึงหน้าบ้านอยู่นะคะ ถึงวันที่ สิบสอง เมษายนนี้เท่านั้นนะคะ ลูกค้าจ๋า ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะสำหรับรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ลูกค้าสามารถออกรถกับเล็กได้ทุกอาชีพ ขอให้เพียงอาชีพนั้นมีแหล่งที่มาการตรวจสอบรายได้ได้ชัดเจนเท่านั้นเองนะคะ มีบริการไฟแนนซ์วิ่งไปจัดให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าท่านใดสนใจพลาดไม่ได้เลยนะคันนี้นะคะ อย่างที่เรียนแจ้งนะคันนี้มีเข้ามาคันเดียวเท่านั้นปี สองพันสิบห้า รถสวยๆสีดำแบบนี้นะคะ ห้ามพลาดเลยนะ และก่อนจากกันนะคะ ลูกค้ารบกวนกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาด รถเข้าใหม่น่าใช้แบบนี้นะคะสำหรับวันนี้หนูเล็กต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ